ถ้าวันนี้ผมไม่เชื่อในสิ่งที่ผมเห็น สิ่งที่ผมคิด สิ่งที่ผมวางแผน โคกหนองนาผมคงไม่เกิดครับ เพราะอะไรครับ มีคนมายับยั้งผมเยอะมาก ทำไปทำไม ไม่เคยมีใครเลี้ยงปลารวย ไม่เคยมีใครทำโคกหนองนาสำเร็จ เอาเงินมาทิ้ง เอาเงินมาลงทุนไปเดี๋ยวก็สูญเปล่า เยอะแยะครับในสิ่งที่พรั่งพรูออกมา แต่พอผมมองแล้วว่าเทรนด์ของธุรกิจในอนาคตมันเป็นเรื่องอาหาร ผมมองว่าการที่ผมพัฒนาที่ดินที่นี่ ให้มันมีศักยภาพมากกว่าการเป็นที่นาอย่างเดียว นั่นก็คือสิ่งที่ผมอยากเห็นแล้ว ผมมองเห็นว่าเมื่อผมพัฒนาโคกหนองนา ระบบน้ำความอุดมสมบูรณ์จะมา ต้นไม้ต่างๆก็จะได้อาศัยระบบนิเวศเหล่านี้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวบนบกมีต้นไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกื้อหนุนกัน ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำ